สวัสดีครับครับ
สวัสดีค่ะ พี่พรวินพี่บุญสิรินะคะ เป็นประธานสหกรณ์โรงเคลือบมีทรัพย์มีสุขค่ะ แต่ก่อนนี้พี่จะเช่าที่ดินอยู่ที่ดินปลูกบ้านนะคะ อยู่จรัญซอย3ชุมชนซอยโรงเคลือบนะคะ ก็โดนไล่ที่โดยเอกชนนะคะ ก็ได้รวมกลุ่มออมทรัพย์เพื่อที่จะมาซื้อที่ดินตรงนี้ ตอนแรกเราก็หาที่ไปเยอะมาก แล้วทีนี้เราก็จนได้มาพาชาวบ้านมาชาวบ้านจะชอบอยู่ตรงนี้ก็เลยตัดสินใจซื้อตรงนี้ค่ะ ทางสลัมสี่ภาคเขาดูแลเรื่อง หาที่อยู่อาศัยที่มั่นคงให้ชาวบ้านอยู่ เราก็เลยติดต่อไปทางสลัมสี่ภาค ให้เราจัดตั้งกลุ่มออมทรัพย์เพื่อที่จะไปกู้กับทางพอช.เพื่อมาสร้างบ้าน ก็เกิดหน่วยงานขบวนการลงมา พาจัดทำแผนงานว่าต้องเดินต่อยังไงขั้นตอนยังไงเพื่อที่จะ
อืม
กู้ได้อะไรอย่างนี้ โดยการพาเราร่วมจัดตั้งเป็นกลุ่มสหกรณ์ค่ะ เจ้าหน้าที่ทางพอช.จะส่งสถาปนิกมาให้เรา
อืม
แบบแบ่งแปลงแบ่งผังว่าชาวบ้านชอบบ้านแบบไหน
ครับ
แล้วก็ตกลงได้ บ้าน2ชั้นใต้ถุนโล่ง
อืม
ค่ะ ชีวิตทุกคนดีขึ้น การศึกษาเด็กก็ได้เข้าโรงเรียนตามเกณฑ์ทุกคนไม่ตกหล่น
อืม อืม
แล้วก็ชีวิตคุณภาพก็ดีขึ้นแบบมากๆเลยอะค่ะ
อืม อืม นะครับ
สวัสดีค่ะ พี่ส้มกฎชพรค่ะขจรกิจวณิช
ครับ
พี่นงรักหรือพี่รักอะค่ะ
ก็จะมีทำเรื่องสมุนไพรนะคะ แปลงผัก
อืม
ก็คืออย่างเงี้ย แนะนำให้ชาวบ้านเขาปลูกผักพืชสวนครัวเพื่อประหยัดในการภาระค่าใช้จ่ายเก็บผักตาม
อืม อืม
ขึ้นมา ใช้บริโภค เป็นอาหารได้ค่ะแล้วเราก็จะทำเป็นแบบนี้
อ๋อ ครับ อืม
คือสมุนไพรพิมเสนน้ำ
อ่า
เราก็จะทำขึ้นมา เป็น มันมีรายได้เป็นอาชีพให้กับ สมาชิกในชุมชนเนาะตามแม่บ้านที่เขาช่วยกันทำ
มีสี่กลิ่นค่ะ ก็จะมีหูเสือนะคะ
ครับ
หูเสือแล้วก็มีตะไคร้หอม มีใบเตย แล้วก็จะมี
ใบกรูด
มะกรูดค่ะ
อืม
แม่บ้าน บางกลุ่มเนาะเขายังไม่มีอาชีพ
ครับ
ก็เหมือนก็ให้รวมกลุ่มแม่บ้าน
อืม
ว่าใครอยากต้องการอยากทำสมุนไพรพิมเสน
อืม อืม
ถ้าเราเอาไปขายจำหน่ายได้
ครับ
เราก็จะรวมยอดตัวนี้ไว้เป็นกำไรที่ว่าให้กับแม่บ้านที่เขาช่วยกันทำ
อ๋อ ตั้งแต่แบบมีบ้านมั่นคงมาเนี่ยรู้สึกว่าชีวิตเปลี่ยนไปยังไงบ้างแล้วรู้สึกยังไงบ้างครับ
ก็ดีขึ้น ไม่ได้เช่าเขาแล้วก็มาอยู่นี่ก็เป็นบ้านของตัวเอง
อืม
ก็ดีค่ะ การงานก็ดี แต่ว่าไปส่งไกลหน่อยก็แค่นั้นก็มีแค่นี้
อืม อ่า อันนี้คือทำส่งที่สำเพ็งหรือเปล่าครับอ๋อแต่คือเรามีพื้นที่ทำในบ้านของเราเองเนาะ
ใช่ค่ะทำเอง ใช่ค่ะ
โอเคเราก็ไม่ต้องไปเช่าที่อยู่
ไม่ต้องไปเช่าเขา
อ๋อโอเค
ก็ ลดค่าใช้จ่ายเยอะ
แล้วค่าใช้จ่ายเยอะอืม
ค่ะ
โอเคได้ขอบคุณมากนะครับ
อันนี้ผ้าอะไรเหรอครับ
เป็นถุงมือสำหรับตำรวจจราจรนะคะ
อ๋อ
ทำได้เยอะไหมวันหนึ่ง
ไม่ได้ทำอย่างเดียวอันนี้คืออาชีพเสริมค่ะ
อื
เสริมก็ทำเวลาว่างได้วันละ100มั่ง
ม ครับ
150 200อย่างเงี้ย คู่ละ1 บาท
อืมครับแล้วก็ถามว่าเอ๊ะตั้งแต่มีโครงการบ้านมั่นคงเนี่ยชีวิตเราเปลี่ยนไปยังไงบ้างครับ
อ๋อดีขึ้นค่ะเพราะว่าดีมากแต่ก่อนเคยเช่าที่ปลูกบ้านหรือแล้วก็ออกมาเช่าบ้านอยู่
อืม
แล้วก็มันเป็นบ้านเขาไม่ใช่ของเราเป็นบ้านเช่าอะค่ะเราย้ายออกมาก็ไม่ได้อะไรเนี่ยบ้านของเราเราอยากทำอะไรก็ได้ลูกเราก็คุณภาพชีวิตดีขึ้นก็ได้อะไรนะ
อืม
ได้ทุนจาก SCG อะไรอย่างเงี้ยเขามา
สวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ ชื่ออะไรครับแนะนำตัวหน่อยครับ
ชื่อดำค่ะ
โอเคครับตั้งแต่มีโครงการบ้านมั่นคงแล้วเนี่ยมีบ้านแล้วเนี่ยเราเป็นยังไงครับชีวิตเรา
ก็ดีค่ะ
ค่าเช่าก็ลดลง
อ่า
แล้วลูกก็ได้มาอยู่ร่วมกัน
อืม
อันนี้ก็ลูกชายอยู่ ก็พอดีพี่เอาสองหลังไงก็ให้ลูกชายอยู่ด้วยก็มีลูกมีหลานมาอยู่ด้วยกัน
ครับ อ่าได้อยู่ด้วยกัน
เขาก็ไปทำงานจากที่เดิมก็เช่าอยู่คนอยู่ใครอยู่มัน
อืมอืมอืมโอ
พอได้มาอยู่บ้านก็ได้มาอยู่ร่วมกัน
อ่าโอเคได้ครับขอบคุณครับ
ค่ะ ค่ะ
สั้นๆประมาณสวัสดีครับเดี๋ยวแนะนำตัวเองหน่อยครับผม
ชื่อกันนิกาเรืองศรีค่ะ ชื่อเล่นชื่อเนยค่ะ
โอเคครับ
เป็นผู้นำเยาวชนที่นี่ค่ะเป็นส่วนมากเนี่ยจะเป็นคนผู้นำการจัดกิจกรรม หรือว่าเมื่อได้งบมาแล้วเนี่ยก็จะเป็นคนที่คอยจัดสรรนะคะพูดคุยกับทางผู้ใหญ่ด้วย แล้วก็ เป็นคนคอยจัดสรรงบประมาณในการเอาว่าจะมาซื้ออะไรดีหรือเอาไปทำอะไรดีค่ะส่วนมากจะเป็นแบบนี้ ส่วนมากจะเป็นทางประธานหมู่บ้านแม่เล็กค่ะนำมาบอกแล้วก็ให้หนูเนี่ยทำเป็นแผนงานนำไปเสนอ
อ่า
แล้วก็จะพูดคุยกันว่าตรงนี้โอเคไหมตรงนี้ไม่โอเค ตรงนี้ต้องปรับค่ะ
อืม
ประมาณนี้ค่ะ
ครับ
ค่ะก็อย่างที่นั่งตรงนี้เลยค่ะ ก็จะเป็นพวกอุปกรณ์เครื่องเล่นหรือว่าอย่างโต๊ะปิงปองค่ะ แล้วก็พวกไม้เทนนิส หรือว่าเป็นวอลเลย์บอลอะไรพวกเนี้ยค่ะ ก็จะมีให้เด็กๆได้เล่นกันค่ะ ก็มีการเปลี่ยนแปลงมากขึ้นเลยค่ะ อย่างเช่นน้องๆจากที่ปกติจะเล่นแต่โทรศัพท์บ้าง ก็ออกมารวมกลุ่มมาเล่นกัน
อืม ครับ
ลดหน้าจอกันบ้างค่ะ แล้วก็มีการพัฒนาในเรื่องของ skill ต่างๆ ที่น้องๆเนี่ยทั้งการเล่นกีฬาเอยการพูดคุยเอยทักษะการอยู่ในชุมชนเอยค่ะ
และ
และนี่คือบ้านมั่นคงโรงเคลือบมีทรัพย์มีสุข